สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการลงทะเบียนในระบบ เอส จี Network Printer นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูอันนี้ก่อน ในกรณีที่ท่านเป็นบัตรใหม่นะครับ เป็นบัตรนักเรียนใหม่เนี่ย กดตกลงในบรรทัดที่หนึ่งก่อน สัมผัสบัตรไปในจุดที่หนึ่งนะครับ อ่ะ จะเห็นได้ว่าเขาได้ขึ้นหน้าจอที่บอกว่ากรุณาสัมผัสบัตรของท่านอีกครั้งเพื่อทำการลงทะเบียนนะครับ ในกรณีนี้ให้ท่านสัมผัส บัตรของท่านในจุดที่สองนะครับ อ่ะ หลังจากที่สัมผัสในจุดที่สองแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่อง ได้เปิดหน้าต่างเข้ามาสู่ในหน้านี้ ซึ่งก็คือหน้าที่เป็นการยืนยันครับผมว่าท่านได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ ต่อจากนี้นะครับผมจะแสดงให้ทุกท่านเห็นถึงวิธีการตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในบัตรนะครับ ขั้นแรกครับผมกดไปที่ตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในบัตรนะครับ แตะบัตรลงในจุด ที่หนึ่งนะครับผม จะเห็นได้ว่ามียอดเงินอยู่สองบรรทัดนะครับ ยอดเงินบรรทัดแรกจะแสดงให้เห็นถึงยอดเงินที่ทุกท่านเติมเพื่อนำไปใช้ซื้อของเป็นปกตินะครับ ส่วนยอดเงินบรรทัดที่สอง เป็นยอดเงินที่แสดงให้เห็นถึงเงินที่ทุกท่านได้เติมเข้าไปในระบบ เอส จี Network เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับผมจะแสดงวิธีการเติมเงินเข้าสู่ระบบ เอส จี Network นะครับผม ขั้นแรกครับผมกดไปที่บรรทัดเติมเงินใช้งานเครื่องพิมพ์ครับ ในกรณีนี้นะครับจะมีทั้งหมดสี่ยอดเงินให้เลือกนะครับในกรณีผมจะขอเลือกที่ยี่สิบบาทครับผม จากนั้นกดตกลงนะครับ วางบัตรณจุดที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่หน้าจอแสดงผลเป็นหน้านี้นะครับแสดงว่าทุกท่านได้เติมเงินเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ท่านสามารถลงทะเบียนตรวจสอบยอดเงินและเติมเงินเข้าระบบ เอส จี Network Printer ผ่านทางตู้ใต้ตึกเดอะมอลล์ฟอร์ดได้นะครับผมหากมีปัญหาประการใดหรือข้อผิดพลาดประการใดโปรดแจ้งตามข้อมูลด้านล่างที่ขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดใดๆขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับและพบกันใน episode ต่อไปในการปริ้นงานของ เอส จี Network Printer สำหรับวันนี้สวัสดีครับ